สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องประชาคมอาเซียน อาเซียน หรือภาษาอังกฤษสะกดว่า A S E A N อาเซียนเป็นการรวมตัวกันของ สิบ ประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผู้นำเอเชียได้ร่วมลงนามปฏิญาณว่า ด้วยความร่วมมืออาเซียนจะเห็นชอบให้จัดตั้งรัฐบาลประชาคมอาเซียน หรือที่เรียกว่า อาเซียนคอมมูนิตี้ เป็นประชากรระหว่างประเทศระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีจุดเริ่มต้นจากประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย และประเทศฟิลิปปินส์ โดยวันที่ แปด สิงหาของทุกปีเป็นวันอาเซียน สัญลักษณ์ประชาคมอาเซียน สัญลักษณ์อาเซียน คือดวงตาอาเซียนเป็นรูปมัดรวงข้าว สีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบไปด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน ซึ่งดูได้จากรูปทางขวามือ โดยที่รวงข้าวสีเหลืองนั้นจะมีทั้งหมด สิบ ต้น ซึ่งหมายถึงการใช้ฝันของบรรดาสมาชิกประชาคมอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด สิบ ประเทศ หนึ่ง รวงข้าวเท่ากับ หนึ่ง ประเทศ มี สิบ ประเทศเท่ากับ สิบ รวงข้าว โดยให้มีอาเซียนผูกพันกันอย่างมีมิตร เป็นมิตร เป็นอันหนึ่งอันเดียว วงกลมที่เป็นพื้นเป็นสัญลักษณ์แสดงออกถึงเอกภาพอาเซียน แล้วคำว่าอาเซียน A S E A N จะมีสีน้ำเงิน อยู่ใต้ภาพรวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง เพื่อสันติภาพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ ผมจะมาพูดถึงความหมายของแต่ละสีในตราสมาชิกอาเซียน สีแดงที่เป็นสีพื้น หมายถึงความกล้าและความก้าวหน้า สีน้ำเงินที่เป็นสีที่อยู่ด้านนอกสุด หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีขาวที่อยู่ถัดมาจากสีน้ำเงิน อยู่ตรงกลางระหว่างสีน้ำเงินและสีแดง หมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองที่เป็นสีของรวงข้าว หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ต่อมาพี่จะพามาพูดถึงคำขวัญอาเซียนที่ว่า หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม ภาษาอังกฤษ One Vision One Identity One Community ประชาคมอาเซียนก็มีเพลงประจำอาเซียน ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า อาเซียน Way ในภาษาไทยที่มีคนนำมาแปล เรียกว่าเพลงวิถีชีวิตของอาเซียน โดยด้านล่างจะเป็นเนื้อเพลง ต่อมาพี่จะพาน้องๆไปฟังเพลง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษกัน น้องๆพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกัน
พลิ้วลู่ลมโบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. As in we are bonded as one, looking out to the world. For peace our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล อาเซียนมันคงก้าวไกล
ก็จบลงไปแล้วสำหรับเพลงวิถีชีวิตแห่งอาเซียน หรือ อาเซียนเวย์ ต้องขอขอบคุณพี่เรนนี่ จากช่อง YouTube พากันอ้วนชวนกันเที่ยว ต่อมาพี่จะพาน้องๆมารู้จักสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศกัน วันนี้เราจะเดินทางสู่ประชาคมอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ ถ้าผู้โดยสารพร้อมแล้ว ไปกันครับ ประเทศแรก ประเทศบรูไน มีพื้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงชื่อว่าบันดาเสรีเบกาวัน มีประชากรทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ชาวมาเลย์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จีน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และประชาชนอื่นๆ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภาษาราชการจะเป็นภาษามาเลย์ โดยที่ชาวบรูไนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม วันชาติคือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภา จะมีระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประเทศบรูไนเนี่ยจะส่งออกน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ท่องกันมาต่อที่ประเทศกัมพูชา มีพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงชื่อพนมเปญ มีประชากร สิบสี่จุดสี่ ล้านคน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขมร ภาษาราชการคือภาษาเขมร รองลงมาจะเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่จะนับถือพุทธเถรวาท ระบอบการปกครองจะเป็นประชานาประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อุตสาหกรรมหลักคืออุตสาหกรรมสิ่งทอ สินค้าเกษตรแปรรูป และการท่องเที่ยว นั่งเครื่องบินกันไปต่อที่ประเทศอินโดนีเซีย มีพื้นที่ ห้า ล้านกว่าตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือกรุงจาการ์ตา ประชากรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าจุดห้า ล้านคน ส่วนใหญ่จะเป็นชนพื้นเมือง มีภาษามากกว่า ห้าร้อยแปดสิบสาม ภาษา โดยร้อยละหกสิบจะอาศัยอยู่ที่หมู่เกาะชวา ภาษาราชการคือภาษาอินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่มักจะนับถือศาสนาอิสลาม ระบอบการปกครองจะเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ทรัพยากรส่วนใหญ่ที่ส่งออก คือน้ำมัน ถ่านหิน สัตว์น้ำ แลนกันไปต่อที่ประเทศลาว มีพื้นที่ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือนครเวียงจันทน์ มีประชากร หก ล้านคน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวลาว ภาษาราชการคือภาษาลาว นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักและนับถือผี วันชาติคือวันที่ สอง ธันวาคม มีระบอบการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ทรัพยากรที่สำคัญคือข้าว ไม้ เหล็ก ถ่านหิน ทอง แหล่งผลิตน้ำไฟฟ้าต่างๆ ไปกันต่อที่ประเทศมาเลเซีย จะมีพื้นที่อยู่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประชากรมีอยู่เกือบ สามสิบ ล้านคน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมาเลเซีย รองลงมาคือจีน ศาสนาที่นับถือมักจะนับถือศาสนาอิสลาม รองลงมาคือพุทธ คริสต์ วันชาติคือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ระบอบการปกครองจะปกครองแบบประชาธิปไตยในรัฐสภา ทรัพยากรส่วนใหญ่คือจะเป็นพวกไม้ ก๊าซธรรมชาติ ยางพารา น้ำมันปาล์ม น้ำมันดิบ เรานั่งเครื่องกันไปต่อที่ประเทศเมียนมา หรือที่เราเรียกว่าประเทศพม่า มีพื้นที่เกือบ เจ็ดแสน ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือหนึ่งคือเมืองเนปยีดอ ประชากรมีอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปด ล้านคน ภาษาทางการคือภาษาพม่า แล้วก็จะมีภาษาอื่นๆ เช่น กะเหรี่ยง ชีน มอญ ยะไทย ไทยใหญ่ ศาสนาที่นับถือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธ วันชาติของประเทศเมียนมาคือ สี่ มกราคม ประเทศเมียนมาปกครองรูปแบบสาธารณรัฐ โดยมีรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ทรัพยากรส่วนใหญ่คือการปลูกข้าวเจ้า ปลูกผัก พืชเมืองร้อนต่างๆ เหมืองแร่ และน้ำมัน แล้วนั่งเครื่องกันไปลงต่อที่ประเทศฟิลิปปินส์ มีพื้นที่เกือบ มีพื้นที่ประมาณ สามแสน ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือกรุงมะนิลา ซึ่งประเทศฟิลิปปินส์มีประชากรสูงมาก มีพื้นที่เป็นเกาะ วันชาติคือวันที่ สิบสอง มิถุนายน ภาษาราชการจะเรียกว่าภาษาฟิลิปปิโน และใช้ภาษาอังกฤษ ศาสนาที่นับถือส่วนใหญ่คือศาสนาคริสต์ โดยมักจะนับถือนิกายโรมันคาทอลิก แล้วก็โปรเตสแตนต์ การปกครองจะเป็นแบบรัฐเดี่ยวระบบประธานาธิบดี ทรัพยากรที่สำคัญคือพวกน้ำตาล มีโรงงานผลิตน้ำตาล แล้วก็สับปะรด ไปกันต่อที่ประเทศสิงคโปร์ พื้นที่อยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าตารางกิโลเมตร เมืองหลวงสิงคโปร์เรียกว่าสิงคโปร์ มีประชากรเกือบ หก ล้านคน ภาษาราชการคือภาษาอังกฤษ มาลายู จีนกลาง ทมิฬ ศาสนาที่นับถือส่วนใหญ่ก็คือศาสนาพุทธ แล้วก็จะมีที่ไม่นับถือศาสนาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันชาติคือวันที่ เก้า สิงหา การปกครองจะเป็นการปกครองแบบรัฐเดี่ยวระบบพรรคเด่น ระบบรัฐสภาสาธารณรัฐรัฐธรรมนูญ ทรัพยากรที่สำคัญคือการเพาะปลูก มียางพารามะพร้าว ผักและผลไม้ นั่งเครื่องกันไปที่ประเทศไทย มีพื้นที่ ห้าแสน ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือกรุงเทพมหานคร มีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน ภาษาที่ใช้ทางราชการคือภาษาไทย วันชาติคือวันที่ ห้า ธันวาคม ชาวไทยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็จะมีคริสต์อิสลามปะปาย อาจจะมีฮินดู แล้วก็อาจจะมีไม่นับถือศาสนาด้วย แต่การไม่นับถือศาสนาเป็นส่วนน้อย การปกครองจะเป็นการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่งเครื่องกันไปต่อที่ประเทศสุดท้ายคือประเทศเวียดนาม มีพื้นที่ สามแสน ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงเรียกว่าฮานอย ประชากรมีอยู่ประมาณ เก้าสิบหก ล้านคน ภาษาราชการคือภาษาเวียดนาม วันชาติคือวันที่ สามสิบ เมษายน ศาสนาประจำชาติส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือจะมีการนับถือศาสนาคริสต์ ขงจื๊อ หรือว่ามุสลิม การปกครองจะเป็นแบบรัฐเดี่ยวมาร์กซ์เลนิน เป็นพรรคเดี่ยวรัฐสาธารณรัฐสังคมนิยม ทรัพยากรส่วนใหญ่ของประเทศเวียดนามคือพวกข้าวเจ้า ยางพารา ชา กาแฟ ยาสูบ และพริกไทยสำหรับวันนี้เครื่องก็จอดที่สุดท้ายคือประเทศเวียดนาม หวังว่าน้องๆจะมีความรู้เพิ่มขึ้นกับสมาชิกประชาคมอาเซียนนะครับ ขอบคุณครับ